สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นคลิปแรกของเรานะ เราขอให้ทุกคนกดติดตามเราหน่อยนะคะ ถ้างั้นก็ไปเริ่มกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกมลิปบ้านะคะ อุ้ยทุกคนมันน่ากลัวมากเลยอะ คือรู้หลายๆคนอาจจะเคยเล่นแล้วนะ แต่เราก็มาเล่นแล้วประมาณหลายครั้งแล้วแหละ แล้วก็มาสุ่มผีกันนะคะว่าจะได้ผีเป็นแบบอะไร อุ้ยอันนี้อะไรอะทุกคน เราไม่เคยเล่นผีอันนี้เลยนะ มัน อ๋อ ผีที่มันเป็นผีชุดดำค่ะ ผีชุดสีดำเป็นผู้ชายไม่ใช่ผีชุดดำแบบ ที่เหยียดสองนะคะ โอเค ทุกคนเขาปิดไฟแล้ว เดี๋ยวเราต้องรอ อุ้ยทุกคน เห็นอะไรไหม สีแดงๆอย่าบอกนะ ทุกคน <laughs> ทุกคนช่วยด้วย
แกจงเอาเนื้อของแกมาให้ข้าซะฉันจะกินเนื้อของแก
เขาทำร้ายเราหรือเปล่า ทำไมเขา
โอ้โหโอ้
ทำร้ายคน อุ้ย
โหโอ้โห
พูดไม่ทันขาดคำทำร้ายคนซะแล้ว อุ้ยน่ากลัว เข้าไปในลิฟต์เลย เราต้องรอดูก่อนนะคะว่า จะเหลือคนกี่คนอ้าวนี่ไงปิดแล้ว ด่านต่อไปจะเป็นผีอะไรนะ คือตื่นเต้นมาก มากเลยอะ ที่ได้ทำคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ขอให้ทุกคนติดตามเราหน่อยนะ ใครกด ตามขอให้สวย ทุกชาติเลยแล้วก็ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ขอให้สวย ถ้าเป็นผู้ชายก็ขอให้หล่อ โอเคไหม กดตามเลยเลยอ่ะ อันนี้เป็นผี อ๋อจำได้นะ เคยเล่นแล้วเป็นผี ที่มันน่ากลัวน่ากลัวเขาเรียกว่าผีอะไรหรอ เป็นรูปหน้ายิ้มอ่ะแต่น่ากลัว อุ้ยอุ้ย เขาปิดไฟแล้วปิดไฟแล้ว เดี๋ยวหาลิฟต์ก่อนลิฟต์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 อยู่ไหน เห็นไหมอ๋อนั่นไงลิฟต์ เราก็จะเข้าไปในแอบไปในลิฟต์ก่อนนะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง <laughs> รอผี อ๋อออกไปดีกว่า อยากรู้อ่ะ เฮ้ยทุกคนสีม่วงมันอ๋อไม่ใช่เป็นสีเขียวทุกคนเห็นไหมทุกคน เมื่อกี้น่ากลัวมากๆเลย เราอยากไปท้าไปกันเลย ไหน ไหน เป็นยังไง น่ากลัวมากทุกคนเฮ้ย ทุกคนมันน่ากลัวมากเลยอะแต่เราก็ยังจะทำคลิปนี้ ไปต่อไปตอนนี้ก็ เป็น ด่านที่เท่าไหร่ละ เราเล่นมาด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ ก็รอต่อไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะรออยู่ นานจังเลย โอ้ทุกคนคนนี้มียาด้วย <laughs> อุ้ย อาณาจักรม่วง อันนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบสีม่วงนะคะนี่ ทำไมเราเข้าไปไม่ได้อะ อ้าวทำไมเข้าไปไม่ได้ อยากเข้าไปข้างในอะ ทุกคนเราได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่างนะ ไม่รู้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยทุกคน รู้สึกไหมว่ามันมืดมืดแปลกๆแล้ว เฮ้ย
ช่วยฉันด้วย
โอ้ยทุกคน
ช่วยฉันด้วย
ผีดัดฟันผีดัดฟันมาเลย
ช่วยฉันด้วย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าผลัก โดนเพื่อนผลักนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ แล้วก็ขอจบคลิปไปในเพียงแค่นี้นะคะเพราะตอนนี้คือแบบ หลอนแล้วนะ ก็ถือว่ากลัวอยู่นะ โอเค บ๊ายบายนะคะ ทุกคนกดติดตามด้วยบุยบุย